สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมพามาชมครับร้านขายกระต่ายสวยงามนะ แล้วก็เต่าซัวต้ารวมถึงอาหารนะครับสำหรับน้องกระต่ายนะครับชนิดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะฮะ ตอนนี้คือผมอยู่ตรงเนี่ยครับโลตัสนะครับนครอินทร์นะ สาขานครอินทร์นะฮะเดี๋ยวเราไปชมซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับมาถึงหน้าร้านนะครับ ร้านชื่อ Animal Center นะครับ Welcome ด้วยนะ ยินดีต้อนรับนะครับนี่ Open Daily นะ ก็เปิด สิบโมงถึง สองทุ่มนะ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูภายนอกร้านก่อนนะครับ มีกรงนะครับ แล้วก็มีกระต่ายสายพันธุ์ต่างๆ นะเนี่ยฮะเราลองมาดูน้องกระต่ายคร่าวๆอ๋อนี่กำลังกินหญ้าแห้งนะฮะกินหญ้าแห้งอยู่ น่าจะเป็นพวกทิโมธีนะนะครับ น้องน่ารักทั้งนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็เข้าไปในร้านนะครับ ไปดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ ว่ามีน้องกระต่ายอะไรบ้างนะฮะ ก่อนอื่นนะครับทำความรู้จักกับอ่านะครับ น้องครีมนะแอดมินนะอ่าสวัสดีครับน้องครีมสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ขอมาอัปเดตกระต่ายสวยงามในร้านนี้นะครับ ร้าน Animal Center นะครับ
ได้ ได้
ได้ครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของด้วยนะ คุณดีมกันกันดนัยนะอ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าครับ ครับ สวัสดีครับอ่าเราก็มาเจอเจ้าของนะครับ คุณดีมกันดนัยนะ
สวัสดีครับ
นักแสดงนะฮะ
สวัสดีพี่ตั้มแล้วก็แฟนๆของช่อง YouTube พี่ตั้มด้วยครับ
อ่าครับผม อันนี้ก็คือเจ้าของตัวจริงเลยนะ คุณดีมกันดนัยเนี่ยอ่าเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ก็คือเจ้าของของ Animal Center นะครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปชมน้องกระต่ายที่น่ารักกันนะครับ
ครับ
ครับ ครับ อย่างตัวนี้ตัวแรกเป็นอะไรครับผม
เป็น Lion Head ครับ
Lion Head นะ แบบหัวสิงโตนะ
ใช่ เดี๋ยวตอนโตมาหัวจะมีหัวที่อาจจะมีขนเป็นแผงคอ แล้วก็มีที่ส่วนล่างของขา
อ่าครับผม จะเหมือนประมาณคล้ายๆสิงโตไหม
ใช่คล้ายสิงโต
อ่า
เลยชื่อ Lion Head
โอเคครับ
ครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้แบบน้องเขาตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละสี่พันครับ
สี่พันนะครับ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นเพศผู้หรือเพศเมียฮะ
เพศเมียครับ
เพศเมียด้วยนะครับ สามารถไปเพาะได้ด้วยนะ
ใช่
อ่าถ้าอย่างนี้น้องเขาอายุประมาณกี่เดือนครับผม
ประมาณสองเดือนครึ่งแล้วครับตัวนี้
ประมาณสองเดือนครึ่งนะอ่าสองเดือนครึ่ง
ใช่ แต่จริงตัวเล็กนะครับ แต่ขนฟู
อ๋อขนเขาแบบใหญ่ที่ขนใช่ไหมถ้าอาบน้ำทีตัวเล็กเลยนะ
นี่ ใช่ใหญ่ที่ขน ใช่
โอเคครับผมแล้วก็นี่หญ้าเป็นทิโมธีแห้งไหมฮะ
ใช่ครับทิโมธีแห้งคือทางร้านจะสอนกินทิโมธีตั้งแต่เล็กเลยครับ
อ่าครับผม อ่าครับผม
เวลาลูกค้ารับไปเวลาเปลี่ยนตอนหกเดือนไปแล้ว
อืม
กระต่ายก็จะได้กินทิโมธีง่ายขึ้นครับ
อ๋อประมาณว่าเป็นหัดกินแต่เด็กแล้วก็ปรับท้องเป็นการปรับท้องให้รู้จักการกิน
ใช่ ใช่ครับ คือเด็กๆต้องกินอัลฟาฟาใช่ไหมครับเราก็ให้ทิโมธีด้วยเลยครับพร้อมกันเลย
อ่าครับ อ๋อ อ๋อก็ง่ายนะ
ใช่เวลาลูกค้า เอาไปเลี้ยงก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนหญ้าแน่นอน
อ่าครับผม
ครับ
แล้วก็วิธีการเลี้ยงก็คือเบื้องต้นมีอะไรบ้างฮะ
กระต่ายจริงๆแล้วต้องยอมรับว่ากระต่ายเป็นสัตว์ฟันแทะเพราะฉะนั้น
อ่าครับผม
กระต่ายเนี่ยจะ ดม
ครับ
เลียแทะเป็นสิ่งเป็นแบบเป็นเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้ลูกค้าเลี้ยงในกรง
ครับ ครับ
พอเลี้ยงในกรงเสร็จปุ๊บอยากจะออกมาเล่นก็เอาออกมาเล่นครับ
ครับ
ออกมาเล่นเสร็จแล้วเอาเก็บเข้ากรง
อ่าครับผม
มันจะปลอดภัยทั้งตัวสัตว์เองแล้วก็ตัวของในบ้านเราเองด้วย
อ๋อก็เหมือนว่าเราก็ต้องให้พื้นที่เป็นจำกัดนะเนอะ
ใช่เพราะกระต่ายเป็นในธรรมชาติกระต่ายครับเป็นสัตว์ที่อยู่ในโพรงอยู่เป็นอาณาเขตเป็นสัตว์ที่ถูกล่าอยู่แล้ว
ฮะ ครับ ครับ จะรู้สึกปลอดภัยถ้าอยู่ในที่ส่วนตัวที่แบบเป็นเขตของเขา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ ดีกว่าไปปล่อยที่กว้างๆนะให้ผจญภัยอันนั้นอันตราย
ใช่ ใช่ปล่อยได้แต่ควรดูครับ
นะฮะ คนดูอ่าครับผม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเลียไปแทะอะไรอย่างเงี้ยครับแทะสายไฟโดนไฟช็อต
ครับผม ครับ
แทะอ่าพื้นที่เราถูพื้นไปอาจจะมีน้ำยาพื้นติดอยู่น้องอาจจะมีปัญหาได้
อ่าครับผมครับ
ครับ
ตัวนี้พอจะอุ้มออกมาได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวขอให้ทางบ้านดูนะ
เออ
วันนี้มา อี พี แบบสัตว์มุ้งมิ้งน่ารักกันเลยครับ
นี่เลย
นี่โอ้โหน่ารักนะโอ้น่ารักมากเลยครับ โอ้
นี่คืออ่าอันนี้เป็นการโทษทีนะลูก
อ่ะฮะ
ทำไมนะ
น่ารักน่ารัก
โอเคมา
ดิ้นนี่หมายถึงว่าแรงเยอะสุขภาพดี ไม่ซึมนะไม่ซึมนี่โหน่ารักมาก
กลัวละกลัวละ
อันนี้หมายถึงเขากลัวเราใช่ไหม
ใช่ครับเพราะมีหลายคน
โอเคยังไม่ชินนะเขายังไม่ชินเอ๊ะมาแล้วนี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ มาครับจริงๆกระต่าย เรามาหลายคน
ครับผม
เราเหมือนแบบแป๊บนึงนะครับผมดูให้
อ่าครับ ก็จับน้องได้นะครับนี่น้องน่ารักมากเลยอ่ะตัวเมียด้วย โอ้สิงโตจริงๆ Lionhead นะฮะ ถ้าเป็น Lionhead เนี่ยเราจำเป็นต้องแบบเป็นห้องแอร์ให้เขาไหมฮะ
ก็จริงๆก็ถ้าห้องแอร์จะดีนะครับเพราะว่าห้องแอร์มันอย่างน้อยน้องขนเยอะมาก
ครับ ครับผม
ใช่แล้วในห้องแอร์เนี่ย ขนน้องจะสวยกว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วล่ะ
อืมครับผม
เลี้ย ขนจะแน่นกว่าเพราะว่าเขาอยู่อยู่ในที่เย็น
อ่าครับ
อยู่ที่เย็นปุ๊บเขาก็ต้องผลิตขนออกมาเพื่อให้
ครับ
ให้เหมือนแบบให้ร่างกายอบอุ่นอย่างเงี้ย
ครับอืมเข้าใจฮะ จะดีกว่านะประมาณว่าถ้าร้อนๆเดี๋ยวเขาเหนียวฮะตัวเหนียวไอ้ด้วย
ดีกว่า ใช่ แต่ถ้าไม่มีแอร์ครับก็ก็เลี้ยงได้แต่ขอให้เป็นพื้นที่โล่งอากาศ flow ได้ดี
อากาศโฟมีลมหน่อยล่มๆเย็นๆหน่อยนะ
ใช่ครับ เพราะตอนที่ผมเลี้ยงตอนแรกก็ก็เลี้ยงปกติ
อ่าครับผม
มีอากาศ flow ปกติไม่ได้เลี้ยงในห้องแอร์
อ่าครับ
แต่แบบนี้แต่ละพอมาอยู่ในตู้อะคริลิกอะครับที่มันถ่ายเทลำบาก
ครับ อ่าครับผม
แล้วด้วย location ของร้านเป็นกระจกหน้าร้านน้องก็โดนแดดใช่
อ๋อใช่เลยต้องมีใช่ใช่แล้วแดดส่องมาทางทิศ
ก็เลยต้องอัดแอร์เยอะหน่อย
ทิศตะวันตกแดดส่องมาบ่ายๆด้วยแดดแรงด้วยเข้าใจครับ
ใช่ครับ แล้วเวลาลูกค้ามาจะเห็นว่าแบบแดดแรงตอนกลางวันอย่างเงี้ยเราก็ต้องอัดอัดแอร์หน่อย
อ่าครับก็ต้องช่วยแอร์หน่อยนะฮะ
แต่บางทีบางทีลูกค้าถามว่าแบบเปิดแอร์แรงมากอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องช่วยน้องครับ
อ่าครับผม ก็ต้องช่วยน้องเพราะว่าอยู่ในที่อบด้วยเนอะเออไม่นั้นเดี๋ยวน้อง
ใช่ครับ
heat stroke อย่างนี้ อ่าน่ารักครับนี่นี่ตัวนี้ประมาณกี่เดือนครับคุณ
ตัวนี้สองเดือนครึ่งครับ
ดีมสองเดือนครึ่งนะโอ้ใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่
ใหญ่นะสองเดือนครึ่ง
แต่ใหญ่ไม่มากครับนิดเดียวเองตัวนิดเดียวเองขนหนามาก
ครับผม เขาจะโตเต็มที่มากกว่านี้ไหมฮะ
ไม่เกินสองกิโลนะครับ
ไม่เกินสองโลนะ
ใช่เพราะทั้งหมดที่ร้านเป็นกระต่ายเป็นกระต่ายพันธุ์เล็กหมดเลย
อ๋อโอเคครับเป็นพันธุ์เล็กนะ
ใช่ครับ พันธุ์เล็ก
ครับผม อ่าโอเคของครับอ่าเดี๋ยวไปตัวต่อไปฮะ
เอ่อ เอามินิเล็กไหมครับเอาบนก่อนก็ได้
ได้ครับ
มินิเล็กตัวเนี้ยตัวเนี้ยเหมือนกันครับ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นตรงที่เป็น นิสัยเชื่องมาก
อืมตัวนี้จะพิเศษคือเขาเชื่องนะ
ตัวนี้เชื่องมาก เขาจะชอบให้จับอย่างนี้ครับผมจับให้ดู
ครับอันนี้ very tame เลยนะเชื่องมาก
อันนี้ อันนี้เป็นสีแบบอ่าสีฮิมมี่ครับสีฮิมาลายัน เขาจะชอบเนี่ยพอปุ๊บเขาจะเอาหัวมาที่ตัวแล้วปุ๊บแล้วก็
อ๋อ ฮิมมี่หิมาลายันนะฮะ
ใช่ไปแล้วครับ
ประมาณนั้น
หลับแล้วพี่ลองมาดูข้างนี้
นะฮะ สวยมากอ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะ
นี่ตัวนี้ชอบแบบนี้
อ่ะฮะ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ชอบให้ชอบเอามือมาซุกเอาเอาหัวมาซุกที่มือแล้วก็หลับชอบให้เกาคออย่างเงี้ย
โอ้น่ารักนะฮะ
ใช่ตัวนี้
ถ้างี้น้องราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สามพันห้าครับ
สามพันห้าเท่านั้นเองนะ
พี่ลองจับดูว่าสี
ใช่แต่ดูขนนุ่มอยู่เหมือนเหมือน
ใช่เหมือนแบบเหมือนแบบผ้าห่มเราอะ
ผ้าห่มเลยอ่ะเออเข้าใจแล้วสัมผัสได้ สีเขาเท่ด้วยนะเป็นแบบแนวน้ำตาลปนดำๆแล้วตัดกับขาวได้อย่างดีครับมีตรงขามีตรงจมูกด้วย
เท่ ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวผม
อ่ะลองอุ้มดูฮะลองอุ้มคุณดีมนี่ โอ้โห น่ารักนะครับเนี่ย ตาแดงด้วย โอ้น่ารักครับขอแตะนิดนึงนะมือล้างแล้วอ่ะไปห้องน้ำแล้วโอ้โหนุ่มจริง
ได้เลยครับ นุ่มมาก
very soft มาก
ถ้า ถ้าใครอยากเลี้ยงกระต่ายแบบพันธุ์ที่แบบ
ครับ
ขย้ำเล่นได้ทั้งวันผมว่า
แล้วตัวน้องไม่ใหญ่เทอะทะเกินไปด้วยอ่ะโอเคครับ
มินิเล็กดีมาก ใช่ครับ
อ่าครับน่าน่ารักมากนะครับน้องคือเป็นเพศผู้ด้วยนะอ่าน่ารักมาก
ใช่
ตัวนี้ประมาณกี่เดือนนะฮะ
ตัวนี้ประมาณสามเดือนแล้วครับ
สามเดือนนะโอ้สวยครับ
ประมาณเกือบสามเดือนแล้วตัวเนี้ย พอร้านเปิดได้เดือนหนึ่ง
สวยมากเลย อืมน่ารักมากฮะ นี่กระต่ายเราก็ควรมี substrate อะไรให้เขาใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้วนะครับผมอยากจะให้เลี้ยงในกรงที่แยกกันระหว่างชั้นอึกับชั้นที่น้องเขาอยู่ใช่ครับ
อ๋อโอเค ที่เป็นถาดประมาณว่าเป็นตะแกรงขึ้นยกขึ้นมาแล้วก็อึลงลงถาดไปเลยนะจะดีกว่าน้องเขาก็ตัวไม่เปิด
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่เปิดนะฮะ
เพราะอย่างแบบเนี้ยผมก็จะให้เราเราก็จะ
ความสวยงามอ่าเข้าใจฮะความสวยงามโชว์
ใช่ความสวยงามด้วย
นี่ฮะลูกค้าเริ่มสนใจมามองกันนะนี่
ส่วนใหญ่ลูกค้าในร้านจะเป็นกลุ่มแบบ เหมือนเป็นสัตว์ตัวแรกให้กับน้องๆในครอบครัวครับ
อ่าครับเพราะว่ากระต่ายเขาอ่อนโยนนะเขาไม่ดุร้ายเนี่ยเอ้ยมาหาด้วยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดา
ใช่ ใช่ใช่เขาจะให้ชอบให้จับเนี่ยมาถึงอะ
น้องตัวผู้ด้วยฮะ
เนี่ยครับพอพอจับมันก็จะหลับแหละ
อ่าครับผม
ชอบหลับตาพิมพ์เลย
ครับ โอ้น่ารักมากฮะ
กระต่ายที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นเกรดเราเอาเกรดเลี้ยงเล่นมาครับเพราะว่า
ครับผม
เราเรารู้ว่า target เป็นกลุ่มครอบครัวแถวเนี้ย
อ๋อ
เราก็พยายามที่จะหาที่กระต่ายที่ น่ารักสมราคาแล้วก็
อ่าครับผม
อ่าหย่านมแล้วปลอดภัยที่จะเลี้ยงเป็นกระต่ายตัวแรกๆให้น้องๆในครอบครัวเรา
ครับ ครับ ครับผม
ไอ้เป็นให้น้องๆในครอบครัวของลูกค้าอย่างเงี้ยครับ
อ่าของลูกค้า
ใช่
อ่ะแต่ผมดูว่าน้องเขาสวยนะ
ครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับผมชอบผมว่าชอบผมชอบนิสัยเขาตัวเนี้ย
สวยเลยนะเออ ครับผม
นิสัยเขาดี
เท่าที่ผมดูทุกตัวสวยนะฮะ
ชอบให้จับ อย่างอย่างนี้ตัวนี้ก็จะสวยครับตัวนี้สวยในแบบของเขาที่
สมราคาเลย นะฮะ อ่าครับผม
เหมือนกรีดอายไลเนอร์ครับแต่ว่าโทโท
อืมใช่ฮะอาร์ไลเนอร์ดำเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแนวล็อกเลยนะล็อกเกอร์เลยนะ
ใช่แนวล็อก
นะฮะ
ตัวนี้ตัวนี้จะชอบเยอะคนจะชอบเยอะ
อ่าอย่างตัวนี้เพศผู้เพศเมียฮะ
ตัวนี้เพศผู้ครับ
เพศผู้นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณหกพันได้ไหมฮะ
ได้ครับหกพัน
อ่าหกพันนะฮะ นี่กินน้ำเก่งน้ำนี่ห้ามขาดนะกระต่ายเขากินน้ำเก่งมาก
ถูกนะห้ามห้ามขาด
ห้ามขาดเลยนะ
เนี่ยอาหารขาดครึ่งวันขาดวันหนึ่งได้แต่น้ำห้ามขาดเลยครับ
อ่า อ่าครับผม พกพาง่ายนะเวลาเราไปเที่ยวเราก็ใส่ตะกร้า
ใช่
ใส่ตะกร้าหิ้วไปแล้วก็
บางคนบางลูกบางคนลูกค้าอาจจะกลัวแบบบางทีไปเที่ยวแล้วเอาไปไม่ได้จริงๆแล้วกระต่ายผมว่าเอาไปเอาไปเที่ยวได้นะครับ
ฮะ พกง่ายเลยใช่ใส่ตะกร้า
ใช่พกง่ายใส่ตะกร้า
แล้วก็ขึ้นรถมีแอร์หน่อย
ใช่ครับอยู่ได้
พอเสร็จแล้วก็พาไปเดินสวนสาธารณะสวนหย่อมอย่างนี้ได้นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้สวยนะ น่ารักฮะ อ่ามาอีกตัวหนึ่งครับผม
อีกตัวหนึ่งเป็นอ่ะพันนี้ก็ได้ครับ
อ่าพันนี้นะฮะอ่าครับ
พันนี้เป็นเป็นแทนครับชื่อสั้นๆเลย
สี สีแทนเลยนะฮะ
ชื่อว่าพันแทนครับ
พันแทน
ใช่แต่บทความของคนไทยอ่ะจะจะไม่ค่อยมีเยอะมาก
อ่าครับ
แต่ในแต่ในเมืองนอกบทความเยอะครับพันแทนแต่อันนี้เป็นบูแทน
อืม บูแทนด้วยเป็นสีบูบู
ใช่ ใช่ครับบูแทน
อ๋อคิดถึงนี่เลยเหมือนอเมริกันบูลลี่สีบูก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าอ่า
นะฮะ ถ้าเป็นสุนัขอะนะ
ตอนระหว่างใต้ท้องเขาอะครับจะเป็นสีแบบคล้ายๆสีทองแดงสีช็อกโกแลตหน่อย
ครับ ครับผม ครับ
ใช่
อ่านี่ครับดูตัวนี้นะ อืมเป็น tan rabbit นะครับ
ใช่ครับนี่
ต้นกำเนิด original มาจากอังกฤษนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้สวยนะ
นี่ท้องเขาจะเป็นแบบนี้เลย
โอ้เดี๋ยวดูท้องเขา
จุดเด่นของเขาเลย
โอ้ สวยมาก อันนี้คือลักษณะเด่นเขาจะเหมือนกระต่ายป่าอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ครับเขาบีบมาจากกระต่ายป่าเลยครับ
โอ้สวยมากครับสวยท้องก็แบบเป็นทองแดงเลยเนอะแดงแดงสวยๆฮะ
สวย ใช่ จะแบบเพียวลมหน่อย
อืม
แต่ตัวนี้จะไม่ชอบอ่าห่วงตัวหน่อย
นี่ฮะสวยแนวกระต่ายป่านะฮะ
ได้มาสองตัว
ครับผม อ่าครับผมอ่าแล้วก็สินสอดน้องตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สามพันห้าครับ
สามพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ tan rabbit นะฮะ
ใช่ แทนรับบิดครับตรงตัวเลยครับ
ตรงตัวน้องอายุประมาณกี่เดือนฮะ
ประมาณสองเดือนครับ
จะมีความเป็นป่าด้วยสองเดือนนะโอเค
ใช่ เป็น
แต่ถ้าเราปล่อยที่โล่งๆน้องเขาวิ่งจูนนะไม่ไม่ใช่ไหมอ่าโอเคไม่นะโอเค
ไม่ครับไม่ไม่
น่ารักมากมีความเป็นป่าด้วยสองเดือนนะฮะ นี่อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะฮะ น่ารักเลย อ่ะต่อมาตัวนี้ครับผมน้องตัวนี้อะไรเอ่ย
มินิเล็กเหมือนกันครับแต่เป็นสีเทา
ครับ เป็นสีเทานะฮะ
ใช่
อ่ะขอลองดูหน่อยนะครับ
นี่เลย เหมือนกันครับนี่
นี่สวยเลยนะอ่ะลองมาดูตรงนี้ฮะ
สีเทา
อ๋อสวยเลยฮะ อืมน้องน้องตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
นั่นน่ะสิผมดูให้นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวให้
เพราะว่ามันสองเหมือนกันสองตัวสีเทาสองตัวเหมือนกัน
อ่าครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะฮะ
ใช่
อ๋อดูที่นี่ฮะปิกาจูเขานะ อ่านี่ฮะประมาณนี้นะ นี่ต้องให้คนเลี้ยงกระต่ายตัวจริง
ตัวนี้
อ่าดูตัวนี้ฮะ
ที่ตัวนี้ไม่ได้ผมผมเห็นแล้ว ปิ้นไม่ค่อยออก
อ่าครับ
อ่ะผิดครับพี่อันนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะโอเคตัวผู้นะที่ถ่ายไปตัวแรกใช่ไหม
นี่ตัวผู้ครับ ตัวเมียครับ
อ่ะ
อ๋อนี่อันอันนี้อันนี้คือตัวผู้ครับพี่ใช่
อันนี้ตัวผู้นะอ่าโอเคตัวผู้นะ นี่โอเคฮะ ตัวผู้
กินยาก
ต่อมานะครับสองตัวนี้นะ
ฮอลแลนด์หลอบครับ
Holland Lop ได้ยินบ่อยอ่ะชื่อนี้ได้ยินบ่อย
ใช่เป็นโอต้องบอกว่าเป็น
พวกหูยาวตกตก
เบอร์หนึ่งเลย
อ่าหูยาวตกตกนะฮะประมาณนี้
ใช่ครับ ตัวนี้ละกันอ่ะตัวนี้ก่อน
นะครับผมลองดูสิ
ตัวนี้ทอสครับ
น่ารักนะเนี่ย นี่โอ้โห
ตัวนี้สองพันห้า
สองพันห้านะน่ารักเลยพันเล็กด้วย
ใช่ครับ ใช่
อ๋อสวยฮะ
สีทอส
สีทอสนะฮะประมาณนี้
ใช่ครับ ตัวนี้ตัว นี่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะฮะการเช็คเพศอ่าตัวผู้มีน้องอีกตัวหนึ่งอ่าด้านใน
ใช่ครับ นี่สี Sable Point ครับ
Saber Point นะฮะ
ตอนนี้ผมจับเร็วไปหน่อยน้องตกใจ
อ่าโอเคฮะน้องตกใจเหมือนเราไปจู่โจมเขาไวนะฮะก็ต้องซอฟๆใช่ไหม
ใช่
อันนี้ฮะ
นี่ตัวผู้เหมือนกันครับ
อ่าครับผม น่ารักนะ อันนี้ น่าน่ารักดีนะครับนี่
หนึ่งข้าว
อย่างนี้เขาประมาณกี่เดือนได้ครับ
ห้าสิบวันครับ
ห้าสิบวันเองนะ
หย่านมแล้ว
อ๋อเนี่ยฮะ ห้าสิบวันเท่านั้นนะกินหญ้าเลี้ยงง่ายนะอาหารกระต่ายก็ได้นะ
ใช่ครับอาหารกระต่าย คือส่วนใหญ่ร้านผมจะให้ลูกค้ากินหญ้าเป็นหลัก
อืม
ให้ลูกค้าเลี้ยงเขาด้วยการกินหญ้าเป็นหลักเพราะมันดีต่อ
ต่อสุขภาพเขาด้วยเออก็จะไม่เหม็นนะเพราะว่าเหมือนกินหญ้าแห้งนะประมาณอย่างนั้น
ระบบขับถ่ายเขาใช่ ใช่ครับแล้วก็ อาหารเม็ดนี้เราให้เสริมเพื่อให้ตัวเขาแน่นขึ้นแค่นั้นเอง
อ่าครับผมครับอ่ามาตัวต่อมาครับนี่
ครับ ตัวต่อมาก็สีบลูครับ
สีบลูนะฮะ
ฮอลแลนด์ Lop สีบลู
Holland Lop สี blue นะฮะ
ครับ อันนี้ก็นอนชิลเลย
กำลังนอนนอนชิลมากนะฮะนอนชิลมาก อ่ะดูนะฮะ
อ่า นี่ครับ
อ่าครับผม
ตัวนี้สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยอ่ะเดี๋ยวผมลองไปอีกมุมหนึ่งนะเผื่อแสงจะดีกว่า
ใช่ครับ ได้ครับ
อ่านี่ฮะ อ่าโอเคนี่น่ารักเลยครับ นี่สีบลูน่ารักนะครับ อ่าอันนี้กี่วันได้ฮะห้าสิบเหมือนกันไหม
ตัวนี้ ตัวนี้ประมาณ เกือบสองเดือนแล้วครับตัวนี้
อ่าโอเคก็ตีไป
แต่กินเก่งเลยตัวใหญ่
ห้าสิบกว่าวันนะเกือบหกสิบนะครับโอเคฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ตัวใหญ่ด้วยกินเก่งนะน้องกินเก่ง นี่กินอาหารเม็ดนะฮะอาหารเม็ด อ่าผมเห็นด้านล่างอีกนะครับ
ด้านล่างเป็น
ด้านล่างนอนอาบแดดชิว
ด้านล่างเป็น เอ็น ดี ครับเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่คน นิยม
ๆครับผม
เป็นกระต่ายในสายพันธุ์เล็กที่เล็กที่สุดแหละ
เอ็น ดี นะฮะ
ใช่
ตัว N แล้วก็ D ด็อกเนเธอร์แลนด์อ่าโอเคฮะ
ในเนเธอร์แลนด์ Dwarf ใช่ ใช่ครับ
นี่ฮะ
อ่าสนใจ
หน้าตาหน้าตาเขาแปลกดีนะ
ใช่เหมือนกระรอก
เหมือนก็ลอกเลยหูสั้นด้วยฮะ
อ่า ใช่ครับ นี่ดีกว่าชัวร์กว่า
อ่านี่ อ๋อน่ารักนะฮะเนี่ย
ใช่
นี่
นี่ครับอึเป็นเม็ดเป็นหญ้า
อ่าก็คือจะไม่เปียกแฉะนะฮะ
ใช่ครับอ่า
จะเป็นเม็ดเม็ดง่ายเลย
ดิ้นเพราะว่าขาลอยไปหน่อย
อ๋อฮะฮะ
ถ้ามีขายัน
อ่าครับ
ถ้าเราเอามือมายันที่เท้าหลังเขาก็จะไม่ค่อยดีดละครับ
อ่าครับผม น่ารักนะอ่ะอย่าง
ตัวนี้เป็นพันธุ์ที่เล็กที่สุดครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเล็กที่สุดของในบรรดากระต่ายเลี้ยงเลยนะ
ใช่ แต่ไม่แคะนะ
อ่ะแต่เล็กสุดแต่ไม่แคะอ่ะโอเคครับ
ใช่เพราะกระต่ายแคะไม่มีครับ
โอเคครับ
จริงๆแล้วกระต่ายแคะไม่มีอยู่ใน
ไม่มีนะ
ใช่ไม่มีจริงๆมีแต่ยังไม่หย่านมแล้วเอามาขายแล้วบอกแคะอันเนี้ยใช่
อ๋อไม่มีจริงๆนะ อ๋อเป็นตัวจิ๋วจิ๋ววะดิ
<laughs> ใช่ครับ
จิ๋วจิ๋วที่เจอขายตามกรงอย่างนี้
ใช่
อ่ะอย่างนี้สินสอดเท่าไหร่ครับตัวเมื่อกี้
สองพันห้าครับ
สองพันห้านะ
ใช่
ราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็นี่
ใช่ครับ
ได้ของสวยไปด้วยเห็นป่ะ ลูกค้าก็มาจ้องข้างนอกร้านเรื่อยๆนะฮะมาดู
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะแปลกหน่อยตัวนี้เป็นเอ็นดีเหมือนกัน
อ่ามาดูตัวนี้ อ่า เอ็นดี
แต่ว่าขนยาวคือหลุดยีนเขาหลุดขนยาวมาครับพี่พี่ตั้ม
นะฮะ ครับผม อ๋อ
ก็จะแปลกหน่อย
ฮะ Netherlands Dwarf เหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวขอดูอุ้มหน่อยฮะ
ได้เลยครับตัวนี้ก็จะ ก็จะมีคนสนใจเยอะหน่อย
ครับผม อันนี้ลูกค้ามาแล้ว อ่าฮะ
นี่ครับ
นี่โอเค
นี่กินหญ้าโชว์
อ่ะฮะ น่ารักเลยนะ
ครับ ต้องก็ก็เหมือนแบบสัตว์แบบอ่าเป็นเผือกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบยีนเป็นยีนใช่หยุดหยุดใช่พาเรามา
อืม หลุดมาเป็นผ่าเหล่า ผ่าเหล่ามา mutation อ่ะประมาณนั้น
ใช่ครับ
วันนี้จับโปรเหมือนกันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ <laughs> จะบอกว่าโปรเลยครับ
เพราะว่า
เราก็เราก็เป็นคนเลี้ยงคนหนึ่งครับ
ต้องมีเทคนิคเหมือนกัน อ่าครับผม
ไม่ได้ไม่ได้แบบเก่งมากอะไรมาก
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ
ได้ครับ
น่ารัก อ่ามุมต่อมาครับอันนี้เป็นหนูนะอันนี้แฮมสเตอร์ป่ะฮะ
ใช่ครับแฮมสเตอร์ครับ
ครับ ผม
Winter White ครับพี่
Winter White นะ
ใช่
เฮ้ยดูตัวนี้ก็มันขุดเลยอ่ะ
ขุดเลย
โอ้น่ารักนะอ่าลองเปิดมาดูสักตัวนะขอดูน้องหน่อยฮะ
ได้เลย ตัวนี้เลยแล้วกันตัวที่กำลังขุดอยู่
อ่าครับผม อืมนี่ฮะขยันมากตัวนี้
นี่
Winter White
Winter White ครับ
นะฮะ โอ้น่ารักนะฮะ นี่น้องเขายังเด็กอยู่นะ
มี ใช่
เหมือนวัยรุ่นอะวัยรุ่นอะวัยรุ่น
วัยรุ่นกำลังอยากอยากวิ่งจักรเลยครับ
อ่าถ้างี้น้องเขาราคาเท่าไหร่ครับตัวอย่างนี้
ตัวละสองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบนะ นี่ Winter White อาหารเขาจะกินเป็นแนวไงฮะ
ใช่ เป็นแนวเป็นธัญพืชเป็นแบบโปรตีนเป็นหนอนเป็นกุ้งก็ได้หมดเลยครับเราเป็นอาหารสำเร็จรูป
ครับผม อ่าครับ ครับที่ที่นี่มีจำหน่ายอาหารให้น้องนะ
มีหมดครับมีหมดครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปดูโซนอาหารด้วยนะมีด้วย
ได้อันนี้ก็ yellow สี yellow
อ่า yellow ตรงตัวเลยก็เหลืองๆนะ
yellow สองร้อยยี่สิบเหมือนกัน
อ่าฮะเขาจะมีหลังคล้ายๆหลังอานเหมือนกันนะลอยๆสวยนะฮะ
ใช่
นี่โอ้โหนี่ครับเด็กๆชอบนะ
ใช่
เด็กๆเด็กผู้หญิงอย่างเงี้ยน่าจะชอบกันเยอะ
ใช่ครับ ก็เหมือนเป็นสัตว์เริ่มต้นเลยสำหรับแบบ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้ลูกๆได้ฝึกแบบมีความรับผิดชอบอะไรเงี้ย
อืม อ่าผมว่าเกี่ยวนะเลี้ยงสัตว์
ใช่
ฝึกความรับผิดชอบแล้วก็
ใช่ครับต้องให้อาหารเช้าเย็นอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วก็จิตใจอ่อนโยนด้วยแล้วก็ฝึกความอดทนอะไรด้วยนะ
ใช่ ถูกต้องครับบางที
ระเบียบวินัย
บางทีกระต่ายอาจจะดูใหญ่ไปสำหรับบางครอบครัวอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
ก็เริ่มจากหนูก่อนก็ได้
อ่าแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าไป
ใช่ครับ
ให้น้องเขาแบบเริ่มรู้เรื่องรับผิดชอบได้ดีก็สามารถเลี้ยงที่ใหญ่ขึ้นได้นะฮะประมาณนั้น
ใช่ ใช่เพราะใช่เพราะว่าอย่างบ้านผมเขาก็พ่อแม่ก็ก็
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรสอนโดยการเลี้ยงสัตว์มาก่อนอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าผมมีความสุขทุกครั้งที่พ่อแม่ซื้อสัตว์ให้ลูกเลี้ยงเป็นสัตว์ตัวแรก
อ่าครับ ครับ อ่าครับผม
ร้านผมจะภูมิใจมากที่แบบเป็นจุดเริ่มต้นให้เด็กคนหนึ่งได้แบบมีความรับผิดชอบรักสัตว์มากขึ้นมีความแบบอ่อนโยนอะไรเงี้ยครับ
อืมเข้าใจครับ
ครับ
ก็เกี่ยวมากเลยนะอย่างน้อยก็ต้องตื่นมาให้หาแล้วแหละ
ใช่ ใช่ใช่ใช่จากที่แบบดู YouTube อย่างเงี้ย
อ่าครับผม
ก็เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนจากดู YouTube การ์ตูนเป็นดู YouTube การเลี้ยงสัตว์ชนิดนั้นๆอะไรเงี้ย
อ่าครับผม แล้วก็มีเพื่อนนะทำให้เรามีเพื่อน
ใช่
นะครับแล้วก็ในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็จะมีการแลก เปลี่ยนความรู้ในกลุ่มด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็มี connection เยอะขึ้นด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าด้านบวกเยอะมาก
ใช่
บางท่านก็เลี้ยงจนโปรก็ทำเป็นอาชีพธุรกิจได้อีก
ใช่
ประมาณนั้นเลยนะฮะ
ก็แตกยอดไปแล้วแต่ว่าใครจะไปได้ถึงไหนครับ
ใช่แล้วแต่ความตั้งใจนะ
ใช่ครับ
ว่าอยากจะอยู่จุดไหนแค่นั้นเอง
ผมว่ามีแต่ประโยชน์นะ
ใช่ใช่ฮะน่ารัก
ผมว่าเลี้ยงสัตว์
ก็เป็นเพื่อนร่วมโลกที่ดีนะน่ารักด้วยเนี่ยน่ารักจริง ดูดิอยู่ในถาดเล่นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
ใช่ครับ
ผมเห็นด้านข้าง ด้านข้างนี้อ่านี่ฮะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะอ่าโอเคฮะ
โอเค
เนี่ยมีสองตู้นะ
อันนี้แยกเป็นตัวผู้ครับ
อ๋อแยกเป็นตัวผู้นะ
ตู้นี้ตัวผู้ตู้นั้นตัวเมียครับเราแยกเพศกันเลย
โอเคครับ ครับ นี่มีข่าวทั้งตัวก็มีนะ
ฉี่ขาวทั้งตัวใช่ครับ
อันนี้ก็สองร้อยยี่สิบเหมือนกันมาฮะ
ใช่ครับสองร้อยยี่สิบ
หงายท้องด้วยน่ารักโอ้โหด้วย
ตัวนี้จะหายากหน่อยครับตัวขาวล้วน
ใช่ขาวล้วนหายากอยู่นะ
ใช่ ที่ร้านได้มาตัวเดียว ใช่ครับเราไปขอซื้อจากฟาร์มเขามา
อ๋อ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
ได้ครับ
อ่าต่อมาครับอันนี้เต่าซัวต้านะครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะกระดองเหลืองสวยนะ ซัวต้าที่นี่ขายเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเท่านั้นนะฮะ นี่
อิ่มแล้วก็นอนแล้ว
เอี่ยมแล้วก็นอนนะ
เดี๋ยวผมผมปลุกขึ้นมากินสองรอบครับเช้ากับ
อ๋อดีฮะโตไวอะนะ
บ่ายๆใช่ครับ
โตไวเลยฮะอย่างนี้น้องชอบแห้งๆอะก็ชอบอุ่นๆนะ
ใช่
ไม่ชอบชื้นไม่ชอบเปียกแล้วก็หนาว ชอบอุ่นๆแห้ง
พี่ตั้มเซียนเลยอันนี้
ๆอ่าครับที่บ้าน <laughs> ที่บ้านทำ exotic อยู่ฮะ เนี่ยพันห้าร้อยนะอ่ามาอุดหนุนกันได้ อันนี้อ่ะโตนะโตได้เต็มที่สามหกนิ้วนะครับไม่ได้จิ๋วอย่างนี้นะบางท่านนึกว่าเต่าอะไร
ใช่ อันดับสามของโลกเลยใช่ไหมครับพี่ตั้ม
ใช่ครับใช่ครับโตนี่เป็นกระดองแบบไม้สักเลยนะแล้วก็แล้วก็บางทีข้างกระดองอ่ะตัวใหญ่บางตัวจะเป็นลายพระสมเด็จเลยนะ
ครับ อืมไม่จริงเหรอตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยอันนี้
จริงอ่ะเรื่องจริง เรื่องจริงอ่ะที่บ้านที่บ้านพี่มีอยู่มีครับมี
มีปะ เดี๋ยวผมต้องขอไปดูนะครับพี่เดี๋ยวให้ช่องพาไปดูนะครับ
ใช่เดี๋ยวไปดูได้ครับ ได้ครับอ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับครับต่อมาด้านนี้ก็มีกรงนะครับสำหรับเลี้ยงน้องกระต่ายได้เลยนะใครซื้อกระต่ายที่นี่ไม่มีบ้านซื้อบ้านที่นี่จบเลยนะและปิดเคส
ใช่ มีหลายราคาครับ
หลายราคาด้วย
ใช่
อ่ะถ้าอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
หกร้อยเก้าสิบครับ
หกเก้าสิบนะอ่ะหกร้อยเก้าสิบนะฮะก็จะมีหลายราคานะอ่านี่มี sample อยู่ตัวหนึ่งด้วยนี่อันนี้มาตรฐานเลยว่าเขาอึเขาก็จะลงร่องเห็นไหม
ใช่ครับ
ท้องน้องก็จะไม่เปิดอึกับฉี่นะ
ใช่ครับ เวลาเราจะเก็บเราก็ดึงออกมาทำความสะอาดแค่นั้นเองใช่
อ๋อง่ายเลยเอาไปล้างแล้วก็ตากแดดแป๊บหนึ่งจบไปนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ดีมากเลยครับน่ามีที่ใส่หญ้าด้วยเห็นไหม
ใช่
อุปกรณ์นี่ก็มีหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับเนี่ยครับอย่างนี้เขาเอาไว้ทำอะไรครับอย่างนี้
บ้านถักครับเอาไว้ให้กระต่ายอยู่ได้ให้หนูแกสปี้อยู่ได้
อ๋อ อ๋อนะครับเป็นบ้านนะ
ใช่
ให้เหมือนเป็นจำลองโพรงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับก็จะมีอาหารมีลูกเล่นเยอะนะอันนี้สำหรับอะไรเอ่ย
แพะครับกระต่ายหมูได้หมดเลยฟันแทะ
แทะนะฟันแทะ โอเคฮะนะครับก็จะมีอาหาร
ใช่ครับที่มีหลากหลายยี่ห้อเป็นแบรนด์ที่เราเคยเคยเห็นกันอยู่แล้ว
หลากหลายยี่ห้อ อ่าครับผมออกซ์โบก็ยี่ห้อดังอยู่แล้วนะฮะ
ใช่มาลูคังออกโบโรเซเล่ลาก้า
ครับ
มีหมดครับ
นะมีหมดนะเนี่ย
โจดี้ก็มี
ที่ใส่น้ำกระต่ายก็มีนะครับมีด้วยนี่นี่ที่จูงกระต่ายก็มีสายจูงนี่น่ารักเลยเห็นไหม
ใช่ครับใช่ครับ เผื่อเขาอยากจะพาไปเดินสวนครับ
อ่าน่ารักเลยนี่แปรงมีหมดนะครับอ๋อมีครบวงจรอันนี้เหมือนประมาณเสือรองใช่ไหม
ใช่ครับบางคนกงห่างไปหน่อยอย่างเงี้ยครับพี่
ลอง ลอง อ่าเดี๋ยวขาจะตกได้
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเอามาลองซี่กรงกันไว้กันไม่ให้ขาตกซี่กรงนะฮะ
มันก็มีไฟกกเต่ากกสัตว์
อ๋อมีหมดเลยนะนี่
ได้หมดเลยครับ
อ่าครับผมครับ
มิสเตอร์เฮ มีหลายแบรนด์ครับที่ลูกค้าเห็นเห็นอยู่ก็มี
อืม
ถ้าลูกค้าท่านไหนมาแล้วแบบเราไม่มีบอกเราบอกเราได้เลยครับเดี๋ยวเรานำเข้ามาได้เพราะว่าร้านเราเพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนบางทีของก็ยังเข้ามาไม่ครบ
ครับ อ๋อครับผมโหนี่เยอะนะทิโมธีก็มีนะ
ครับ ใช่ ใช่ครับมีออชาร์ดมีดาวโอ๊ตมีหมดครับ
นะครับเยอะมาก
หรือแบบถ้าเซลล์ดู YouTube พี่ตั้มไม่อยากติดต่อมาก็ติดต่อมาได้เลยครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวทางช่องพี่ก็ใจนี่นะจะส่งลิงก์ให้
ได้เลย
ลิงก์ของเพจที่นี่นะฮะ
ได้เลยครับ
จะได้แบบติดต่อได้โดยตรงเลยฮะ
ได้เลย
นี่ครับมีเยอะมากนะก็ดูคร่าวๆไปครับมีเยอะมาก อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อ่ะอยู่แถวราชพฤกษ์หรือว่าแถวบางกรวยนะครับพระรามห้า
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็พระรามเจ็ดอะไรก็ได้นะ
ใช่
ได้หมดเลยครับ ก็คือเส้นทางของโลตัสนครอินทร์นะครับ ร้าน
ร้านอยู่ที่โลตัสนครอินทร์ครับพี่
นครโลตัสนครอินทร์เลยนะ
ใช่ครับอยู่ตรงลานจอดรถ เอ สอง ครับ
ใช่คิดว่าหลายท่านถ้าผ่านแถวพระรามห้าต้องแวะที่นี่แหละ คือสะดวกนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางผ่านไปได้หลายที่เลย จะไปโซนรัตนทิเบศก็ได้ ท่าน้ำนนท์ได้หมดนะ บางใหญ่บางบัวทองนะครับ ผ่านแถวนี้นี่ครับเยอะมาก อันนี้ผมว่าถ่ายคร่าวๆนะเพราะเยอะมาก เอ้ยอย่างมาซุยก็มีอ่ะเนี่ย
มีครับ
อันนี้ของเต่านี่ฮะ
ใช่ใช่
นี่อ่ามีด้วยนี่ โอเคฮะมีด้วย
สูตรสอง
ครับ
ใช่ไหมครับพี่สูตรสองป่ะ
ใช่ครับสูตรใหม่ สูตรใหม่ฮะใช่ใช่สูตรหนึ่งจะเม็ดใหญ่กว่านี้
อ่าสูตรใหม่ ใช่สูตรมันจะเม็ดกลมหน่อย
ใช่ฮะ อ๋อ นี่มีหมดเลยนะแต่นี่สำหรับเต่านะ
ใช่ครับเพื่อแบบ
อ่าโอเค
ใช่
อีโกน่ากินไม่ได้นะอันนี้ อีโกน่ากินสูตรหนึ่งได้
<laughs> เอาละครับอ๋อ
ใช่ฮะ อีโกน่ากินสูตรเม็ดใหญ่ได้ นี่ครับเยอะมาก แล้วก็มีเนี่ย Critical Care ก็มีนะ อันนี้เผื่อสัตว์แบบ exotic ป่วย
ครับ
ได้หมดเลยนะฮะ มีหมดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่ใส่น้ำมันก็มีนะ
ใช่ของหนูของกระต่ายมีหมด
อ๋อ accessory เยอะนะครับ ถ้ามองดีๆอ่ะ นะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้อ่ะขอบคุณคุณดีมด้วยนะครับครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ก็ถ้าสามารถติดต่อสนใจสัตว์เลี้ยงหรืออุปกรณ์ที่ร้าน Animal Center ได้ที่ไหนครับ
ได้ครับได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งสี่เก้าห้าหนึ่ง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 นะครับ
ครับผม
หรือหรือว่าที่ไลน์ อ่ะหรือว่าที่เพจ Animal Center ครับ
เพจทาง Facebook นะ
ใช่ครับ
อ่าทาง Facebook
จะเขียนว่าอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงเพิ่มมาด้วยครับ
แต่ในกลุ่มไลน์ก็มีด้วยแต่แต่เบื้องต้นเอาเพจก่อนดีกว่าอ่าเพจจะแนวมุมกว้างกว่า
มีกลุ่มไลน์ครับ ได้ครับ ใช
แต่ก็สามารถดูอัปเดตก็คือทางคุณ
่ ในเพจนั้นเลย
คุณดีมก็มีช่องของตัวเองด้วย
ใช่ครับช่องของร้านชื่อว่า Animal Center Channel ครับก็จะพาทุกคนไปดูสัตว์ที่ทั้งกินได้กินไม่ได้เลี้ยงได้แล้วก็เลี้ยงไม่ได้น่ากลัวหรือว่าสัตว์ที่น่ารักคือเราพยายามจะเหมือนแบบ อ่าตอบแทนลูกค้าด้วยการแบบมีสื่อบันเทิงเล็กน้อยๆให้กับคุณลูกค้าครับ
อ่า ครับผมดีเลยครับ ส่วนทางช่องของผมนี่นายนาก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ
ได้เลยครับก็
ว่าเดือนนี้มีกระต่ายใหม่ๆ มีตัวอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ตั้มด้วยครับที่ให้เกียรติมาถ่ายที่ร้านผมไปร้านแบบเพิ่งเปิดใหม่ไม่คิดว่าพี่ตั้มจะมาถ่าย
อ่าครับผมยินดีครับ ครับผม อันนี้ใกล้บ้านด้วยไง <laughs> ใกล้บ้านมากครับ
ครับ
ผ่านบ่อยฮะ
ครับผม
อ่ะโอเคครับ ขอบคุณมากครับคุณดีมกันดนัยนะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณพี่ตั้มด้วยครับ
นะครับ อ่า ก็คือคุณดีมเป็นดาราด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะ ก็โอเคฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับ ครับ ร้านกระต่ายสวยๆนะ โอเค บ๊ายบาย